สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับ เราคุยกันทุกสีเสื้อนะครับ เมื่อวันนี้กับเมื่อวานเนี่ยมันมีข่าวเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องรั้วบริเวณปราสาทตาเมืองธมเห็นบอกว่าตอนนั้นเนี่ยมีการรั้วเกิดขึ้นนะครับ แต่ปรากฏว่ารั้วเนี่ยหายไปในสมัยของคุณยิ่งลักษณ์ ความจริงจะเป็นอย่างไรเราจะคุยกับท่านนี้นะครับพลโทกนกเนตคะเวสนานะครับ อดีตผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารี สวัสดีครับท่านพลโทกนกครับ
สวัสดีครับ
ถามเรื่องรั้วก่อน รั้วตรงบริเวณปราสาทตาเมืองธมเนี่ยมันเคยมีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รั้วนี้มันเป็นยังไงอะครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เพราะว่าที่มาของรั้วเนี่ยเนื่องจากว่า ปราสาทตะเมือนธมอ่ะทั้งสามหลังเนี่ย ปราสาทตะเมือน ตะเมือนไหนบายครีมตะเมือนโต๊ด ปราสาทตะเมือนธมเนี่ย ในปีหนึ่งเนี่ยเขาจะมีประเพณี ในเดือนเมษายน ให้คนเขมรเนี่ยขึ้นมากราบไหว้ นะครับเป็นงานประเพณีเขา รั้วนี่สร้างไว้เพื่อเอ่อให้ควบคุม คนในการที่จะขึ้นมาคนเขมรที่จะขึ้นมา ว่าขึ้นมาเท่าไหร่แล้วลงไปเท่าไหร่ครบไหมป้องกันไม่ให้ว่ามีคนที่จะตกค้าง อยู่ในพื้นที่ของประเทศไทย นะครับ เอ่อแล้วก็ เอ่ออีกอย่างหนึ่งว่าถ้าเผื่อว่าเขา สมมติว่าขึ้นมาร้อยหนึ่ง ลงไป ไม่ครบร้อย วันต่อไปเราก็ไม่ให้ขึ้น นะครับ เรากำหนดมาตรการไว้อย่างนี้แล้วก็เป็นที่ยอมรับ ทีนี้วันนี้ในในภาพ ในภาพที่ผมส่งไป อยู่ในโซเชียล ที่แพร่หลายกันอยู่นะครับ
ครับ
มันเป็นภาพ วันที่สิบสามสิงหาคมปีห้าหนึ่ง
ครับ
สิบสามสิงหาคมปีห้าหนึ่งนั้น คือเป็นวันนั้นเป็นวันที่ทางกัมพูชาเนี่ย เขาได้ส่งพลเอกเนียงพาด นะครับซึ่งตอนนั้นเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม นะครับ มาประชุม อาร์ บี ซี กับแม่ทัพภาคที่สอง ที่จังหวัดสุรินทร์ ที่โรงแรมทองทารินนะครับ
ครับ
ผลการประชุมนั้นก็คือว่าประชุมในเรื่องการปรับกำลังที่เผชิญหน้ากันที่ปราสาทพระวิหาร เพื่อลด ให้สถานการณ์มันลดลงนะครับเพราะว่าตอนนั้นก็อยู่ติดกันมากนะครับ หลังจากที่ประชุมเสร็จได้ผลการประชุมนะครับว่า วันที่สิบสี่จะมีการปรับกำลัง และวันที่สิบเจ็ดก็จะมีการตรวจกำลังทั้งสองฝ่าย นะครับพลเอกเนียงพาด ก็ขอกับท่านแม่ทัพว่า ขอมาดูที่ปราสาทตะเมือนธม นะครับ แม่ทัพก็ให้ผมพามาโดยท่านให้ให้ใช้ฮอของท่าน นะครับ พาพลเอกเนียงพาดมาที่ปราสาทตะเมือนธม พลเอกเนียงพาดเมื่อมาถึงนะครับ นะก็ผมก็จะพาไปดูที่ ประตู นะครับก็จะเห็นภาพที่ประตูที่เรายืนอยู่ นะครับยืนกันอยู่ถ่ายภาพกันนะครับ ท่านก็ไม่ได้มีการทักท้วงอะไร นะครับเพราะว่า ประตูนี้มันไม่ได้ทำขึ้นมาใหม่ ทำขึ้นมานานเสร็จแล้ว ผมก็พา ไปเดินไปตรวจดูพื้นที่รอบๆตรงหน้าลาน ปราสาทตะเมือนธม แล้วก็ ท่านก็ขอเข้าห้องน้ำ นะ ห้องน้ำเนี่ยจะอยู่เป็นห้องน้ำของ ทหารพรานของร้อยทหารพราน ของกรมทหารพรานที่ยี่สิบหกนะครับ ซึ่งจะอยู่ทางทิศเหนือของปราสาทติดกัน ห่างกันก็น่าจะประมาณสัก ห้าสิบเมตรไม่ถึงห้าสิบเมตรนะครับ อยู่ติดกันก็พาท่านเดินเข้าไป เข้าห้องน้ำ พอเข้าห้องน้ำเสร็จท่านก็ออกมาท่านก็บอกว่าอุ้ยห้องน้ำเนี่ยมันเก่า อยู่มานานแล้ว นะ แล้วก็ถึงจะกลับ นั่นแหละครับ เป็นสิ่งที่แสดงว่า ท่านก็ทราบว่าเราไม่ได้เข้าไปอยู่ใหม่ๆเราอยู่กันมานานแล้วในพื้นที่ตรงนี้
ครับ
นี่คือรั้วที่ปราสาทตะเมือนธม สำหรับการรื้อเนี่ย
แต่คนสงสัยกันว่า
แล้ว
อยู่ ๆ ทำไมรั้วมันหายไป แล้วก็มีการโพสต์ว่า มันหายไปในสมัยคุณยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรี ความจริงมันคืออะไรอะคะ เพื่อให้ความเป็นธรรมกับคุณยิ่งลักษณ์อะครับ
ความจริงก็คือว่า ทาง โฆษกสบทบเนี่ย สบของทกเนี่ยครับ ที่ตั้งขึ้นมาใหม่เนี่ย ก็พูดฐานเรือโฆษกฐานเรือพลตรี พูดมาบอกว่าไอ้เขมรที่ขึ้นมาอยู่ที่ปราสาทตะควายที่อยู่ทั้งที่ปราสาทตะเมือนธมเนี่ย ขึ้นมาอยู่ปีห้าสี่ ผมก็ย้อนกลับไปว่าปีห้าสี่เนี่ย มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ที่นี่ ก็มีการสู้รบกันในเดือนเมษายนนะครับ มีการสู้รบที่ปราสาทตะควายแล้วก็มาที่ปราสาทตะเมือนธม ในเดือนเมษายนนะครับ อันนี้ก็พอหลังจากการสู้รบ นะครับ ถามว่าเขาจะยุติกันได้ยังไง มันก็ต้องยุติด้วยการเจรจาของทหารทั้งสองฝ่าย นะครับ ก็ทราบข่าวมาว่ามีการเจรจาที่ช่องสงำ นะครับ มีการเจรจาช่องสงำต้นเดือนพฤษภา เพราะฉะนั้น ผมไม่รู้ว่าอ่า จะเป็นรัฐบาลของอภิสิทธิ์หรือเป็นรัฐบาลของยิ่งลักษณ์ นะครับ เพราะผมไม่ได้ไล่เหตุการณ์ตรงนี้ นะครับแต่ผมรู้ว่ามีการเจรจาของทหาร ที่เจรจากันที่ช่องสงาม แล้วหลังจากนั้นรั้วก็หายไป แล้วก็เขมรก็ขึ้นมาอยู่ที่ปราสาทต้องต้องตรวจสอบดูว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเป็นนายกในเดือนไหน นะครับ
แสดงว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยบริเวณปราสาทตาเมืองธมเนี่ย ไม่มีทหารกัมพูชาอยู่ที่นั่นไม่มีพลเรือนอยู่ที่นั่นตอนที่ท่านพลโทกนกดูแลตรงนั้นอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
โอเค
จนถึงเมษาเมษาห้าสอง ผมอยู่ที่นั่นไม่มี
โอเค
เขาจะมาเขาจะขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นทหารไม่ว่าจะเป็นประชาชน ขึ้นมาก็จะต้องขออนุญาตถามว่าถ้าไม่ใช่เทศกาลของเดือนเมษาเขาขึ้นมาไหมเขาก็ขึ้นมานะครับ เขาก็ขึ้นมา
แต่ขึ้นมาก็ต้องลงไปทีนี้ปัจจุบันนี้เนี่ยมีทราบข่าวมาว่าทางคุณอ้วนภูมิธรรมเนี่ยได้อนุญาตให้ทหารกัมพูชาเนี่ยจำนวนห้าคนเข้ามาประจำการบนปราสาทตาเมืองธมร่วมกับทหารไทยจริงหรือไม่จริงอะฮะ
อ่ามันต้องไปเริ่มตั้งแต่นั่นแหละครับตั้งแต่พฤษภาห้าสี่นั่นแหละจากพฤษภาห้าสี่เป็นต้นมานะครับก็มีทหารเขมรขึ้นมาอยู่ข้างบน นะครับก็จะเป็นอย่างนี้มาตลอด
ร่วมด้วย
อ่าคุณ รัฐมนตรีภูมิธรรมเนี่ยเพิ่ง มาตกลงเจรจากับรัฐมนตรีกลาโหมของกัมพูชาเมื่อ ต้นปีนี้เองไม่ใช่หรอครับเขาขึ้นมาก่อนแล้วฮะ อ่าขึ้นมาอยู่ก่อนแล้ว
โอเค งั้นก็ ก็คือขึ้นมาจำนวนห้าคนใช่ไหมฮะ
ครับครับ ขึ้นมาอยู่มาอยู่ร่วมกัน
รู้ มาอยู่ร่วมกันแต่
อ่ามันมันมันมีแนวความคิดอยู่ ของคนกลุ่มหนึ่งนะครับ อ่าที่เขาจะพูดเสมอว่า ในเมื่อว่าเขตแดนเนี่ย นะยังตกลงกันไม่ได้ เอามาหากินกันดีกว่า นี่เขาคิดกันอย่างนี้ นะครับ ไม่เหมือนไอ้วิธีคิดของผมผมบอกว่าถ้าเป็นเขตแดนไทยเราต้องรักษาไว้ให้ลูกหลานของเรา นะมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นจะเห็นหลายๆพื้นที่นะครับที่จะมีปัญหากัน นะมีปัญหาเรื่องเขตแดนเพราะเขาไปเปิดเป็น ทางด้านเศรษฐกิจ เศรษฐกิจก็ลองไปดูด้วยว่า ในจุดช่องทางต่างๆด่านต่างๆที่เปิดนั้นน่ะ คนเขมรก็จะขึ้นมาอยู่ เพราะอะไรเขาก็อยากจะมาค้าขาย แล้วก็ไปตรวจสอบดูตลาดไทย ฝั่งไทยนะครับตลาดฝั่งไทยก็เขมรนั่นแหละครับมาขาย ทุกจุดผมไปจนถึงตราดก็เจอนะครับก็มีแต่คนเขมรทั้งนั้น ที่มาขายของ เราก็อ้างว่าคนไทยก็จะเป็นเจ้าของแผงเจ้าของอะไรแต่ว่าให้เขาเช่าให้เขาทำธุรกิจกัน นี่ก็คือคำว่าเศรษฐกิจ นะครับแต่ว่าเขาลุกคืบเข้ามาเขาไม่ได้ลงไปหรอกครับเขาก็อยู่ข้างบนนั่นแหละ อยู่ใกล้ๆใครก็จะลงไปอยู่ข้างล่างทางไกล นี่นี่คือเรื่องจริงตรวจสอบได้นะครับที่ผมพูดเนี่ย
ล่าสุดเนี่ยมีคนบอกว่าให้ทางแม่ทัพภาคสองเนี่ยกั้นรั้วหรือกั้นกำแพงเนี่ยบริเวณปราสาทตาเมืองธมจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะกั้นไหมฮะกำแพงหรือว่ารั้วเนี่ยบริเวณปราสาทตาเมืองธมในความคิดของพลโทกนกครับ
ถ้ามันเป็นอธิปไตยของเราเป็นแผ่นดินของเราเนี่ยเราต้องควบคุมสิครับ เราต้องควบคุม ผมถามว่าต้องไล่ไปนะครับว่า ตั้งแต่ว่าใคร เป็นคนไปตกลงกับเขา นะครับในปีห้าสี่พฤษภาห้าสี่ เพื่อ นะครับให้ทหารเขมรขึ้นมาอยู่ร่วม นี่ต้องไปไล่ตรงนั้นในคนนั้นมันเป็นคนที่ทำผิด นะครับแต่ว่าถ้าเผื่อเราไม่ควบคุมเราปล่อยก็ไม่เห็นไหมครับทุกวันเนี้ย เขาก็จะขึ้นมาวันละเท่าไหร่เขาก็ขึ้นมาได้ใครควบคุมได้นะครับ เราก็ควบคุมไม่ได้ นะครับ เราก็เข้าไปเขาก็เข้าไปมันก็มั่วสักวันมันก็เกิดเรื่องอยู่ครับ แล้วจะมาบอกว่าเป็นอธิปไตยของไทยได้ไงเขมรเขาก็ต้องเวลาเขาไปขึ้นศาลเขาก็ต้องบอกว่า นี่ไงครับคนเขมรเขาก็มามาร้องเพลง มาแสดงกิจกรรมอะไรต่างๆได้ทั้งหมด มันก็เป็นดินแดนของเขมรนะครับไม่ใช่ดินแดนของไทยถ้าเป็นดินแดนของไทยเนี่ยจะขึ้นมาได้ยังไง แต่ถ้าเผื่อว่าเรามีรั้วมีประตูมีอะไรควบคุมเขาจะขึ้นมาเนี่ย เขาต้องยอมรับกฎกติกาเหมือนที่ผมทำไว้เนี่ยนะครับว่าให้แจกตั๋วให้ฉีกตั๋ว นะครับมันก็จะมีต้นขั้วรู้อยู่ว่าวันหนึ่งเข้ามาเท่าไหร่กลับไปเท่าไหร่ถ้าทำอย่างนั้นได้มันแสดงถึงว่าเป็นดินแดนของไทยแต่ไอ้ที่พูดกันอยู่ทุกวันนี้มันไม่ใช่นะครับ มันไม่ใช่ นะครับมันเป็นดินแดนของทั้งสองประเทศ
วันนี้
นะครับ
วันนี้แม่ทัพภาคสองมีการให้สัมภาษณ์อ่าฮะแล้วก็พูดกันถึงว่าจริงๆทหารเนี่ยพร้อมที่จะทำกำแพงหรือรั้วแต่ติดปัญหาอยู่ที่ว่าทางรัฐบาลไม่สั่งการลงมา ท่านพลโทกนกคิดยังไงฮะทำไมรัฐบาลถึงไม่สั่งการลงมามันจะได้เป็นการบอกกันชัดๆและจะได้ไม่มีปัญหาภายหลังเพราะรั้วมันเคยมีอยู่แล้วในปีพ.ศ.
อ่า
สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ตามหลักฐานที่ท่านพลโทกนกถ่ายรูปมาให้ดูกันนะครับ
มันก็ต้องไปถามก่อนเลยว่าที่ผมพยายามไล่ก็ต้องหาว่าที่จริงแล้วเนี่ยมันเป็นความผิดของไอ้คนที่ทำตั้งแต่พฤษภาห้าสี่นั่นแหละให้มันกลับมาแก้ มันไปตกลงกับใครเขา นะ ก็ต้องมาแก้ไข นะครับ แต่ถ้ามาบอกโยนตอนนี้ก็พูดง่ายๆว่าไอ้คนทำผิดเนี่ยอยู่ข้างล่าง พอโยนไปข้างบนเสร็จปั๊บไอ้ข้างบนก็ไม่กล้าทำอะไรเพราะว่า จะกั้นรั้วเมื่อไหร่ก็มีการยิงกันวันนั้นแหละครับ สถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมครับ มันก็ต้องมีการสู้รบกัน กองทัพก็เลยไม่กล้ากลัวว่าสถานการณ์มันจะรุนแรงบานปลายเพราะว่ามันจะเข้าทางเขมรที่เขาอยากจะ เอาไปศาลโลกเอาไปองค์กรต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้ถ้าเราอยากจะกั้นรั้วก็ยังกั้นไม่ได้เพราะว่าตอนนี้มันจะทำให้สถานการณ์มันยิ่งเลวร้ายลงใช่ไหมครับ
ใช่มันก็ต้องอยู่ที่ว่าเนี่ยล่ะ ตัดสินใจกันยังไงรัฐบาลจะเอายังไงจะใช้มาตรการที่รุนแรงไหม จะเข้มแข็งไหมจะผลักดันเขาไหมมันไม่ใช่แค่จุดนี้นะครับ เพราะว่าตลอดแนวชายแดนที่เขมรขึ้นมาเนี่ย เดือนที่แล้วเนี่ยมีคนบอกผมว่าอยู่ว่าประมาณสามสิบสามจุดนะที่ขึ้นมาเขาขึ้นมา ไทยกัมพูชาเนี่ยครับ ไม่ใช่เฉพาะจุดนี้จุดเดียว เขาก็จะพยายามลุกคืบมาเข้ามาตามไอ้แผนที่หนึ่งต่อสองแสนที่กระทรวงการต่างประเทศอะนะครับอะไรก็
อืม
เอ็ม โอ ยู สี่สาม แต่ เอ็ม โอ ยู สี่สาม มีแผนที่หนึ่งต่อสองแสนมันแนบอยู่ นะครับ ไม่พูดกันให้หมดก็ยังจะรับไว้อย่างนั้นน่ะผมถามบอกว่าในนั้นมันไม่มีแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นนะ ใน เอ็ม โอ ยู สี่สาม มีแต่แผนที่หนึ่งต่อสองแสน เพราะนั้นมันก็ต้องแก้ต้องยกเลิกเนี่ยเขมรเขาก็ ไม่ปฏิบัติตามข้อแปดของ เอ็ม โอ ยู สี่สาม อยู่ก็คือว่า เขาเอาสี่พื้นที่เนี่ย ไป ฟ้องต่อศาลโลกโดยที่ยังไม่มีการเจรจาในระดับทวิภาคี นะครับ เนี่ยก็คือเป็นหลักฐานเราสามารถยกเลิกได้ แต่ทำไมถึงไม่ทำเมื่อไม่ทำเขมรเขาก็บอกในเมื่อคุณรับ เอ็ม โอ ยู สี่สาม คุณก็ต้องรับแผนที่หนึ่งต่อสองแสนเพราะฉะนั้นเมื่อหนึ่งต่อสองแสนเส้นมันอยู่ที่ไหนเขาก็จะเข้ามาที่นั่น นี่แหละครับต้นเหตุมันอยู่ที่ เอ็ม โอ ยู สี่สาม ถามว่า
ครับ
ถ้ายกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สาม แล้วเนี่ย นะจะทำยังไงล่ะ เพราะกระทรวงการต่างประเทศก็จะอ้างว่าไม่งั้นมันก็จะไม่มีกติกาในการที่จะตกลงกันเจรจากันในระดับทวิภาคี นะ ผมก็บอกก็กลับไปดูเลยว่า สนธิสัญญาหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดก็ กล่าวไว้ว่าอย่างไง ก็ไปทำตามสนธิสัญญาหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดหรืออนุสัญญาหนึ่งเก้าศูนย์สี่ เพราะสามตัวเนี่ย อนุสัญญาหนึ่งเก้าศูนย์สี่นะครับกับสนธิสัญญาหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดและแผนที่หนึ่งต่อสองแสนมันแนบอยู่กับ เอ็ม โอ ยู สี่สาม เขมรจะเอาแต่ เอ็ม โอ ไอแผนที่หนึ่งต่อสองแสนอย่างเดียว เอามาไล่เพราะว่าแผนที่ต่อหนึ่งต่อสองแสนนั้น มันทำไม่ถูกต้อง ตามสนธิสัญญา พูดง่ายๆว่ามันมั่วเส้นมันขีดมั่ว แล้วภูมิประเทศในแผนที่ก็ไม่ตรงกับภูมิประเทศ ในพื้นที่จริง นะครับสามารถตรวจสอบได้
ครับ
แต่ผมถามว่าแล้วกระทรวงการต่างประเทศอ่ะทำไมมันไม่ศึกษาไม่สนใจอะไรเลย นะเอาแต่ว่านี่ไปยื่นไปว่าทำตาม เอ็ม ยู สี่สาม เพื่อมีการประชุมระดับ จี บี ซี เจ บี ซี อาร์ บี ซี ก็เอามาอ้างอยู่เรื่อยอ่ะผมถามว่าอ้างไปแล้วมันเกิดประโยชน์แก่ประเทศไทยไหมมันไม่เกิดมันเสียประโยชน์นะครับ อ่ามันเสียประโยชน์ มันจะทำให้มีปัญหาผูกพัน อาจจะสุ่มเสี่ยงนะครับในเรื่องที่จะ เสียดินแดนในอนาคตอีกเยอะนะครับ
คือ
อ่า
ทางช่อง YouTube รวมหัวทีวีเนี่ยเราพยายามที่จะ อธิบายให้คุณผู้ชมเข้าใจนะครับว่าสัญญาเนี่ยแผนที่หนึ่งต่อสองแสนเนี่ยเป็นสิ่งที่เราไม่เคยยอมรับและเราก็ซุ่มเสี่ยงที่จะเสียดินแดนและก็พยายามหลายครั้งว่ากระทรวงการต่างประเทศรวมรวมถึงรัฐบาลเนี่ยจะต้องยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ไปแต่ไม่เคยได้รับการตอบสนองเลยทีนี้อยากให้พลโทกนกย้ำอีกทีหนึ่งครับว่าเราเสียดินแดนให้กับฝรั่งเศสเนี่ยเรามีสนธิสัญญาอะไรที่เราควรจะไปใช้สนธิสัญญานั้นแทนที่จะยึดไปที่ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม อะครับ
อ่าเสียดินแดนเนี่ยนะครับให้ฝรั่งเศส ใน ตามอนุ สัญญาคศ หนึ่งเก้าศูนย์สี่ นี่ครั้งที่หนึ่งนะครับ ครั้งที่สอง สนธิสัญญาคศหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด เนี่ยสองครั้งนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยฝรั่งเศสมาทำแผนที่
ครับ
ในปีคศ หนึ่งเก้าศูนย์แปด ทำฝ่ายเดียวนะครับ อ่าทำแล้วก็มั่วๆไปเนี่ยไม่ตรงภูมิประเทศขีดไปขีดมา แล้วก็มี
เออหนึ่งต่อสองแสนเนี่ย
หลัก อ่าหนึ่งเก้าศูนย์แปดแล้วก็มีหลักเขตเนี่ย หลักเขตทำอยู่สองปี คือครั้งแรกเนี่ยทำในปีคศหนึ่งเก้าศูนย์เก้า ครั้งที่สองทำเป็นหลักปูนที่ฝังกับดินเลยเนี่ย ทำในปีคศ หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า นะครับ เนี่ย ที่มาที่ไปมันเป็นอย่างนี้แต่นี้ว่าคนเวลาจับประเด็นก็ จับมาสับสนเอาตรงนั้นเอาตรงนี้ไปผมบอกให้เรียบเรียงมาแล้วก็ศึกษาว่า สนธิสัญญาอนุสัญญานั้นเขาเป็นยังไง แล้วก็มาถึงแผนที่ ไอ้เขมรมันเห็นแผนที่ที่มันฝรั่งเศสทำมั่วๆมันได้เปรียบมันก็จะเอา นะครับ เคยได้ยินไหมครับคำว่าเขมรสูงกับเขมรต่ำ สมัยก่อนเนี่ยข้างล่างเนี่ยมันเป็นของเรานะครับเสียมราชพระตะบองศรีโสพลพระวิหาร นี่เขาเขาเรียกว่าเขมรต่ำที่อยู่ข้างล่าง ไอเราเขมรของเราเนี่ยสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์อะไรเนี่ยเราพูดภาษาเขมรเขาเรียกเขมรสูง นะครับ
อืมครับ
เนี่ย ต้องเข้าใจในลักษณะว่าเขมรสูงกับเขมรต่ำเป็นยังไงแล้วเอามาจับแต่ไม่ใช่ว่าไอ้คนที่มาเกิดในรุ่นหลังๆเนี่ย ก็มาคิดเราเองว่าจะต้องเป็นสันปันน้ำน้ำมันต้องไหลแต่ในสนธิสัญญานะเขาบอกว่า สันปันน้ำที่ขอบหน้าผา นะครับ นะสันปันน้ำที่ขอบหน้าผาให้ไปเปิดดูเพราะฉะนั้นให้มันศึกษาเป็นคนไทยต้องรักษาแผ่นดินไทย
อืมชัดมาก
นะครับไม่ใช่เอาแค่เอาตัวรอด มันก็จะเสียแผ่นดิน เนี่ยครับ
ครับ เป็นคนไทยต้องรักษาแผ่นดินนะครับ ฝากเอาไว้โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ
ครับ
คนที่กระทรวงการต่างประเทศ ข้าราชการ รวมไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับ คิดว่าข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยเป็นคนดีอยู่ไม่น้อย แต่น่าจะมีคนไม่ดีที่เป็นไส้ศึกอยู่อีกไม่น้อยเหมือนกันที่พยายามที่จะไม่ยอมยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม นะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณพลโทกนกนะครับ เนตะคเวสนะนะครับ สุดท้ายสั้นๆนิดนึงนะครับ ว่ารั้วกำแพงเราเคยมีอยู่ที่ปราสาทตาเมืองธมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แต่ถูกยกเลิกไปในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ไอ้โม่งตัวไหนที่เป็นคนสั่งให้เอารั้วออกใช่ไหมครับ สั้นๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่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 
อ่ะ
ใช่
เราไปหา เราไปหาไอ้โม่งตัวปัญหากันนะครับ วันนี้ขอขอบคุณพลโทกนกนะครับ ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนฝากอีกนิดได้ไหม
ว่า ได้
ว่า ในเมื่อปัญหาที่แท้จริงมันอยู่ไอ้ที่แผนที่หนึ่งต่อสองแสนใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่
อ่าเขมรก็จะเอาไทยก็ดีแต่ว่าปากพูดแต่ว่าในเอกสารน่ะมันดิ้นเขาไม่หลุด มันล็อกอยู่ใน เอ็ม โอ ยู สี่สาม ผมเสนอให้กระทรวงการต่างประเทศเนี่ย เอาแผนที่หนึ่งต่อสองแสนน่ะ มาตรวจสอบ กับภูมิประเทศจริง ว่ามันเป็นแผนที่ที่ใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ นะครับถ้าแผนที่เนี่ยมันไม่ถูกกับภูมิประเทศมันไม่ถูกกับภูมิประเทศจริงเนี่ยมันใช้ไม่ได้หรอกครับ นะครับ
อืม
ใครจะมาใช้ได้แล้วก็มาตรวจสอบเมื่อไหร่เนี่ยนัดกับผมผมจะพาไปชี้ให้ดู ว่าของจริงในภูมิประเทศจริงมันเป็นแบบนี้แต่แผนที่มันเป็นอีกแบบนึง เพราะนั้นจะได้ตาสว่างสักทีเลิกนะนั่งแต่ในห้องแอร์นะครับผมเดินมาหมดแล้วแถวนั้นน่ะแหละครับนะเพราะนั้นผมยังชี้ได้ยังมีเรี่ยวมีแรงอยู่ นะครับนัดมาเลยผมแผนที่ทหารด้วยไปด้วยผมไม่กลัว นะครับจะได้ยืนยันกันได้เห็นชัดๆว่าของจริงมันเป็นยังไงไอ้แผนที่เนี่ยมัน เก๊มันจะได้เลิกก็ทีนะครับไม่งั้นก็ยังแบกกันอยู่นั่นน่ะนะครับ มันจะทำให้เป็นปัญหาทำให้เราเสียแผ่นดินกันนะครับ
ครับ ขอบคุณนะครับพลโทกนกนะครับขอบคุณนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับก็พลโทกนกก็ เป็นทหารมืออาชีพนะครับว่าเป็นทหารที่คนไทยเราไว้ใจได้นะครับว่าท่านหวงแหนและปกปักประเทศชาติอยากให้คนไทยทุกหน่วยงานนะครับโดยเฉพาะข้าราชการทุกหน่วยงานมีเกียรติมีศักดิ์ศรีแล้วก็รักษาปกป้องอธิปไตยแล้วก็ดินแดนของประเทศไทยนะครับที่บรรพบุรุษเราสร้างกันมาอย่าได้เห็นแก่อามิสสินจ้างหรือก็เงินตราของบรรดาคนเลวหรือนักการเมืองที่เลวที่มาใช้อำนาจในการที่จะทำให้เราสูญเสียดินแดนอีกเป็นครั้งที่สิบแปดนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับกับรายการถามได้จัญสวัสดีครับ